สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการวิจัยเรื่องการจัดการโลจิสติกส์ในยุค E-commerce ดิฉันนางสาววนิดาแสนสงกลุ่ม เจ็ดร้อยห้าสิบ รหัสนักศึกษา หกหกห้าสองเจ็ดสามสี่หกศูนย์แปดแปด สถานศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา E-commerce มีที่มาจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจ E-commerce ทำให้โลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าเป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขันธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบัน การเติบโตของ E-commerce ได้เปลี่ยนไปวิธีซื้อขายผู้บริโภคและธุรกิจโดยเฉพาะด้านการโลจิสติกส์มีบทบาทในการสำคัญในการส่งมอบสินค้าจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อโดยอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์กระบวนการจัดการโลจิสติกส์ในระบบ E-commerce สอง สำรวจบทบาทของเทคโนโลยีในการปรับปรุงประสิทธิภาพโลจิสติกส์ สาม ประเมินผลกระทบของการจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพต่อประสบการณ์ของลูกค้า สี่ วิเคราะห์ความท้าทายและอุปสรรคในการจัดการโลจิสติกส์ในยุค E-commerce ห้า เสนอแนะแนวทางในการพัฒนากระบวนการโลจิสติกส์ในยุคธุรกิจ E-commerce เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถพัฒนากลยุทธ์การจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย หนึ่ง การปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดส่งสินค้า การวิจัยสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการขนส่งและการจัดส่งได้เร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น สอง การลดต้นทุนในการขนส่ง โลจิสติกส์สามารถช่วยให้ธุรกิจค้นพบวิธีลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและเก็บรักษาสินค้า เช่น การใช้เทคโนโลยีในการติดตามเส้นทางขนส่ง สาม การใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการคลังสินค้า ช่วยในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในกระบวนการคลังสินค้า เช่น การใช้ระบบอัตโนมัติหรือ เอ ไอ แนวคิดและทฤษฎี E-commerce คือการซื้อขายสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น เว็บไซต์แอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถทำธุรกรรมได้จากที่ใดก็ได้ การจัดการโลจิสติกส์ E-commerce คือการวางแผนการจัดการกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าและกระจายสินค้าไปยังลูกค้าให้มีประสิทธิภาพ เช่น การขนส่งและการติดตามสถานะการบริหารความสัมพันธ์กับผู้ให้บริการขนส่งเพื่อให้สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย โลจิสติกส์มีบทบาทสำคัญการจัดการโลจิสติกส์ E-commerce คือการวางแผนการจัดการกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าและกระจายสินค้าไปยังลูกค้าให้มีประสิทธิภาพ เช่น การขนส่งและการติดตามสถานะเพื่อให้สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หนึ่ง การปรับปรุงกระบวนการสินค้าการจัดเรียงด้วยเทคนิคต่างๆ เช่น จัดเรียงแบบอัตโนมัติ ใช้หุ่นยนต์จัดเตรียมสินค้าช่วยเพิ่มความเร็วในการส่งสินค้า สอง การจัดการขนส่งการใช้ระบบขนส่งช่วยให้สามารถเลือกเส้นทางที่เร็วและประหยัดที่สุดในการส่งสินค้าลดต้นทุนการขนส่งและติดตามสถานะแบบเรียลไทม์ สาม การบริหารใช้เทคนิค just in time หรือวิเคราะห์ความต้องการล่วงหน้าเพื่อลดปัญหาสินค้าขาดแคลน การดำเนินการวิจัยเชิงคุณภาพได้ศึกษาเรื่องการจัดการโลจิสติกส์ในยุค E-commerce เพื่อนำมาวิเคราะห์ และเก็บข้อมูลกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกันและเทคโนโลยีมาใช้ในการขนส่งและจัดการคลังสินค้าในยุคปัจจุบัน มีดังนี้ หนึ่ง ทีมงานที่ดูแลด้านการจัดการคลังสินค้า สอง ผู้ให้บริการขนส่งและการจัดส่ง สาม ลูกค้าของธุรกิจ E-commerce ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณค่ะ